สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักวันนี้เราได้กลับมาพบกันอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีประสบการณ์ดีๆที่จะมา แบ่งปันนะครับสำหรับ ท่านที่นะฮะเป็นสายหมู่นะหรือสายสวดมนต์นะ สายบุญหรือว่าสายแห่งความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนี่นะครับ ถ้าเกิด ท่านใดที่ ใช้โซเชียลนะ ก็จะรู้ๆกันอยู่ว่าตอนนี้นะครับแพลตฟอร์มนะในโซเชียลนั้นก็ คงจะหนีไม่พ้น TikTok นะ ซึ่ง TikTok นั้นก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่มาแรงเป็นอันดับ หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะ ทำให้เรานั้นนะสามารถที่จะสร้างตัวตนใน โลกของออนไลน์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันนะครับเกี่ยวกับการทำคลิปใน TikTok ยังไงนะ วันเดียวนะครับ ให้ได้หัวใจนั้น เป็นหมื่นเลยนะเป็นหมื่นดวงเลยนะครับ ถ้าเราทำคลิป เราก็ควรจะทำคลิปเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์นะฮะ การสร้าง พลังงานบวกๆนะฮะหรือว่าที่ฝรั่งเรียกว่า the law of attraction นะก็คือให้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะ แต่ถ้าเกิดใน พระพุทธศาสนาของเราก็คือเรื่องของ การคิดดีทำดีนะฮะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามา เหมือนการ ขว้าง บุมแรงนะ ยิ่งขว้างไปไกลเท่าไหร่เขาก็จะ ย้อนกลับมาหา ผู้ขว้าง บุมแรงนั่นเองนะครับ อย่างนี้เป็นต้น ผมก็ทำคลิปนะฮะ ผมก็จะคำนึงถึงสี่ส่วนประมาณนี้นะครับหนึ่งก็คือ เราจะต้องทำคลิปนะ ที่ สร้างความประทับใจกับผู้รับชมนะ แล้วก็เราควรจะ พูดในสิ่งที่ดีๆนะ คอนเทนต์เนื้อหา ก็ควรที่จะนะครับ ให้ ผู้รับชมนั้นมีส่วนส่วนร่วมนะฮะส่วนร่วมในการที่จะ มา มาจอยกันในคลิปนะฮะหรือว่ามีส่วนร่วมในคลิปนะฮะ ให้มีการคอมเมนต์นะฮะ มีการคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะฮะ แล้วก็ ให้กด หัวใจหรือว่ากดไลค์กดแชร์นี่นะฮะ จะทำให้ engagement นะฮะ ของระบบ System ของเอ่อ TikTok หรือว่า เอ ไอ นั้นนะฮะ นำส่งคลิป เรามากขึ้นก็หมายความว่าเขาก็จะเปิด การมองเห็นนะเรียกเปิดค่าการมองเห็นมากยิ่งขึ้นนั่นเองละครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องของคลิปเราก็อย่าสั้นไปนะ ประมาณหนึ่งนาทีนั้นกำลังดี หนึ่งนาทีนั้นกำลังดีนะเพราะว่าอัลกอริทึมจะนำส่ง หรือว่าเปิดค่าการมองเห็นมากยิ่งขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดนานกว่านั้นก็ก็ดีนะแต่คอนเทนต์เราต้อง ต้องดีด้วยนะครับก็คือ เราต้องสามารถที่จะให้ ผู้รับชมนั้นสามารถที่จะ อยู่นะหรือมีส่วนร่วมกับคลิปเราจนจบนะ ไม่ปัดคลิปเราทิ้งทิ้งไปก่อนหรือว่าเลื่อนผ่านนะก็จะทำให้การมองเห็นของเรานั้นนะ ลดน้อยลงนั่นเองนะครับ เมื่อเขากดหัวใจนะ กดไลค์กดแชร์แล้วทำไมฮะ ก็จะมีเรื่องของ notification นะเขาก็จะบอกมาแล้วว่าเออคนนี้เขากด ไลค์กดแชร์ให้เรานะอะไรเงี้ยเราควรที่ทำไมฮะ เราต้องไปขอบคุณเขาด้วยนะกด หัวใจกับอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีส่วนร่วมนะฮะติ๊ก ไปกดหัวใจตอบกลับหรือว่าคอมเมนต์กลับขอบคุณเขาอะไรเงี้ย ก็จะเป็นการ การสร้าง ส่วนร่วมนะ community หรือว่าการที่เรานั้น สร้าง ปฏิสัมพันธ์กับ เพื่อนฮะที่อยู่ใน แพลตฟอร์ม TikTok นั่นเองนะครับก็จะทำให้ ระบบเนี่ย เปิดค่าการมองเห็นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วถูกใจนะครับกดหัวใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ขอให้คุณนั้น รำ่รวยเป็นเศรษฐีนะครับมหาเศรษฐี ถึงแม้คุณยังไม่ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ขอให้คุณนั้น ได้พูดคุยกับเศรษฐีมหาเศรษฐีที่เขาจะนำพาคุณให้ไปสู่ความสุขความสำเร็จนะความเจริญ ยิ่งไปเป็นกัลยาณมิตรที่ดีสำหรับคุณ นะฮะ และมีสิ่งดีๆเข้ามา หาคุณ โดยตลอด เวลาและตลอดไปเทิน